G-View Advice ASRock King ไอ ที Network Cliptech สวัสดีครับ อยู่กับ อิง ที่ ฮอก ดอท คอม นะฮะ ถ้าพูดกันถึง Intel สองร้อย Series นะครับ เทปที่ผ่านมาเรารีวิวพวก แซด สองเจ็ดศูนย์ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็น Chipset ตัวท็อปของ Intel สองร้อย แล้วกันนะฮะ กับ Gen Kaby Lake ตัวนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่มองงบประมาณเมนบอร์ดไว้น้อยลงมาหน่อยนะครับ เราก็ยังคงมี B Series นะครับ จากตัวเก่าที่เป็น บี หนึ่งห้าศูนย์ นะ ตัวนี้เรามี บี สองห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งเทปที่ของเราในวันนี้จะเป็นจากทาง ASUS Strix หรือว่าจากซีรีส์ Republic of Gamer นะฮะ ตัวนี้เป็น Chipset บี สองห้าศูนย์ นะฮะ ชื่อรุ่นว่า บี สองห้าศูนย์ เอฟ Gaming นะฮะ ก็ดู pattern ต่างๆ ก็ยังคงเป็น Strix เหมือนเดิมนะครับ เอาเป็นว่าจะเจ๋งหรือเปล่า หรือว่าถ้าลดงบประมาณลงมาจาก แซด สองเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ยังมีฟีเจอร์มาให้ครบครันหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ หน้าตาของตัวบอร์ดนะครับ pattern หลักๆเนี่ยมันก็ยังคงเป็นตามซีรีส์ Strix อยู่นะครับ โดยที่โทนสีอะไรต่างๆ ยังคงเหมือนรุ่นพี่ที่เป็นพวก แซด สองเจ็ดศูนย์ นะครับ พี ซี บี สีดำมีตัดกับลายปริ้นสีขาวนะฮะ และตัว sink ยังคงเป็นอลูมิเนียมสีเทาๆออกฟ้าๆมาเช่นกันนะครับ ตรงนี้แต่อาจจะเห็นว่ามันไม่ได้มีอะไรอลังการเท่าพวกรุ่นพี่นะครับ แต่ถามว่าหน้าตาอย่างนี้ดูโอเคไหม ก็ถือว่าดูดีมากแล้วนะครับ เมื่อถ้าคุณเทียบกับเมนบอร์ด gen ที่แล้วนะฮะ ตัวนี้ก็ถึงแม้ว่าจะเป็น บี สองห้าศูนย์ นะครับ เป็น Chipset ระดับ เอ่อ ก็เรียกได้ว่าเป็นระดับราคาคุ้มค่าแล้วกัน แต่ว่าหน้าตารวมๆยังให้มาค่อนข้างโอเคอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวมาเจาะกันดีกว่า Socket ซี พี ยู นะครับ อย่างที่หลายคนทราบว่าถ้ามันเป็น gen ใหม่นี้มันก็ยังคงใช้ แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง อยู่เช่นเดียวกับตัว gen ที่แล้วหรือว่าของ ซี พี ยู Skylake นะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้ Skylake ก็ได้หรือว่าใช้ Kaby Lake ก็ได้เช่นกันนะครับ ขอให้ Socket มันตรงรุ่นก็พอ ภาคจ่ายไฟเนี่ยนับตัวโช้คได้ทั้งหมด เก้า นะครับ หรือง่ายๆก็เป็น แปดบวกหนึ่ง แล้วกันนะครับ แบบนี้ล้อมรอบโดย Heatsink MOSFET ซึ่งก็เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ มีสกรีนโลโก้ Strix มาค่อนข้างสวยงามนะครับ วัสดุตรงนี้ก็ดูดีแน่นหนาดีนะครับ จับโยกไม่ได้นะฮะ สล็อตแรมนะครับ ตัวนี้ก็ยังคงมีมาให้ สี่ แถวนะครับ โดยที่รองรับสูงสุดที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แบบ ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สองพันสี่ร้อย สองหนึ่งสามสาม นะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถใช้ได้ที่สูงสุด สองพันสี่ร้อย นะครับ และก็ยังคงรองรับ เอ็กซ์ เอ็ม พี Profile ตามเดิมฮะ สำหรับ expansion slot นะครับ การตัดสินใจเลือกซื้อ mainboard เนี่ย ตรงนี้ก็สำคัญนะ ถ้าคุณเป็นสาวก NVIDIA ต้องการจะซื้อการ์ดจอหลาย ๆ ตัวมาใช้กับบอร์ดนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คงไม่สามารถตอบโจทย์ให้คุณได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น Chipset B นะฮะ B series ตัวนี้ก็จะรองรับแค่ CrossFire X นะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้สล็อตเนี่ยหลักๆสำหรับการ์ดจอจะมีมา สอง ช่องนะครับ ซึ่งเป็นแบบ เอ็กซ์ สิบหก นะก็ดูดีๆนะครับว่าจะมี ที่มันเป็น steel เนี่ยหรือว่าเป็น bracket เหล็กมาให้ หนึ่ง ช่องนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องสำหรับการ์ดจอหลักนะ เพราะฉะนั้นถ้าการ์ดจอคุณมีน้ำหนักมากนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสว่ามันจะสล็อตแตกหรือว่าอะไรนะฮะตัวนี้มี บัดกรีลงบนตัวบอร์ดมาให้เลยนะครับ กับที่เป็น สล็อตเหล็กตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับ B Series ราคาประหยัดตัวนี้ก็มีมาให้แล้วเช่นกันนะครับสำหรับ gen ใหม่ ส่วนแถวด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกธรรมดา ที่เหลือก็จะเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง ตามปกตินะครับ ไม่ว่าคุณจะไปใส่พวกการ์ดเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่ลองดูกันแล้วกันว่าต้องการจะใส่ยังไง สำหรับ storage นะครับ ถ้าเป็นบอร์ด gen ใหม่เนี่ย ตัวนี้นะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นราคาประหยัดนะครับ ก็ยังคงมี เอ็ม ดอท ทู มาให้ สอง ช่องเช่นกันนะครับ โดยที่จริงๆแล้วตัวหนึ่งจะ support SATA ตัวหนึ่งจะ support แบบ พี ซี ไอ นะครับ อย่างเช่นตัวบนตรงนี้ ตัวนี้จะ support แค่ SATA ธรรมดานะครับ ส่วนตัวล่างเนี่ยสามารถใส่ พี ซี ไอ Express เอ่อ Gen สาม เอ็กซ์ สี่ หรือว่าพวก NVMe ได้ฮะ สำหรับพอร์ต SATA นะครับ นอกจากมี เอ็ม ดอท ทู เมื่อกี้แล้วยังสามารถใช้ SATA ได้ทั่วๆไปเช่นกันนะครับ โดยที่จะมีมาให้ทั้งหมด หก พอร์ตนะครับ บอร์ดพวกนี้จะไม่มี SATA Express ให้มาแล้วนะฮะ ยังเป็น SATA ธรรมดา หก กิกะบิตอยู่นะครับ โดยที่จะเป็นการวางเรียงมาตรงนี้เลยนะครับ ทั้งหมด หก พอร์ต โดยที่จะไม่ซ้อนกันมาเหมือนปกตินะครับ อันนี้ก็อาจจะแปลกตามนิดนึง ไอ โอ นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้มี shield ปิดมาให้แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าฟีเจอร์การใช้งานก็ยังคงมีมาให้ครบครันนะครับ หลักๆแล้วจะเป็นพวก ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มากกว่านะครับ โดยที่จะมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยยังเป็น สามจุดหนึ่ง อยู่นะครับ โดยที่มี Type A แล้วก็ Type C นะฮะ อันนี้ ดี วี ไอ DisplayPort เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ขยับมาจะมี พี เอส ทู นะครับ พี เอส ทู ปกติจะอยู่ตรงช่องนี้ แต่อันนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ทั้งเมาส์และคีย์บอร์ดเช่นเดิมนะครับ อย่างที่เห็นว่าสีเขียวกับสีม่วง ถัดมามี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง ช่องนะครับ พร้อมกับพอร์ต LAN Gigabit นะครับ อาร์ เจ สี่สิบห้า ตรงนี้ ซึ่งก็คุมโดยชิป Intel ไอ สอง หนึ่ง เก้า วี นะฮะ พร้อมกับเทคโนโลยี Anti-Surge LAN Guard เช่นเดิมนะครับ ก็จะมีชิปกันแบบพวกฟ้าผ่าอะไรอย่างนี้นะฮะ เผื่อโมเด็มคุณพัง มันจะได้ไม่ลามมาพังที่ตัวอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ บอร์ดสมัยใหม่ก็มีเทคโนโลยีนี้มาถือว่าดีนะครับ ขยับมาก็จะเป็น Audio มาตรฐานนะครับ จาก SupremeFX แปด Channel เดี๋ยวให้ดูต่อไปครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นน้องของพวก แซด สองเจ็ดศูนย์ หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ราคาก็ประหยัดกว่า แต่ชิปเสียงเขายังให้มาแบบแยกอยู่เช่นกันนะครับ คุณจะเห็นว่ามี พี ซี บี เนี่ยเป็นสาย ground แยกออกมาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นชิป SupremeFX นะฮะ ซึ่งใช้ แดก เอส หนึ่งสองสองศูนย์ เอ นะครับ output แบบ แปด Channel Support สามสิบสอง บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์นะฮะ ตัวนี้นะครับยังมี อาร์ จี บี header ตรงนี้เห็นไหมฮะสำหรับคนที่ซื้อเอ่อเรียกว่าไงดีเป็นหลอดไฟ อาร์ จี บี ไม่ว่าจะเป็นของแบรนด์อะไรก็ตามนะครับ อันนี้มีมาให้เพราะว่าเขามี controller อยู่บนบอร์ดนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นบอร์ดราคาชิวๆแต่ก็ อาร์ จี บี เรียกได้ว่าเป็นเทรนด์ที่มาแรงสำหรับปี สองพันสิบเจ็ด นี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีมาให้เช่นกัน มาดูหน้า BIOS กันนะครับสำหรับ Strix บี สอง ห้า ศูนย์ เอฟ Gaming นะฮะหน้า BIOS จริงๆแล้วของ ASUS เขาก็เรียกง่ายๆว่ามันก็คล้ายๆกันทุกตัวนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยน background อะไรบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่รวมๆแล้วยังคงเป็น ยู อี เอฟ ไอ BIOS เหมือนกันนะฮะโดยที่หน้าด้านบนตรงนี้จะเป็นบอกว่า ซี พี ยู ตัวที่เราใช้คืออะไรนะครับ ตัวนี้ยังคงใช้ Skylake ได้เช่นเดิมนะครับ เพราะว่าผมใช้ ไอ ห้า หกพันหกร้อย เค อยู่นะครับ อื่นๆนะครับก็เป็นการบอกอุณหภูมิ แล้วก็อุณหภูมิเมนบอร์ดกับ Voltage ทางด้านล่างนะครับ Q-Fan Control สามารถปรับแยกได้หมดเลยนะครับ โดยที่คุณสามารถเลือกโหมดก็ได้ว่าจะให้มันเงียบให้มันอยู่แรงๆปานกลาง หรือว่าจัดรอบการทำงานเต็มตลอดเลือกได้ทั้งแบบโหมด พี ดับเบิลยู เอ็ม และ ดี ซี นะฮะหรือว่าถ้าง่ายกว่านั้นนะครับ คุณสามารถกด Optimize All ตรงนี้ เพื่อที่ตัวบอร์ดเนี่ยจะทำการ Full Load อุปกรณ์ ซี พี ยู ของคุณนะครับ แล้วก็จัดการ tweak เองเลยว่ารอบการทำงานพัดลมที่เหมาะสมมันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์สำหรับบอร์ดสมัยใหม่ที่เรียกได้ว่าไฮเทคและใช้งานได้จริงเลยนะครับ เดี๋ยวไปดู Advanced Mode กันบ้าง เอฟ เจ็ด หน้า Advanced Mode อันนี้ก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามันก็เรียกง่ายๆ เหมือนกับ BIOS รุ่นเก่าๆที่ไม่มีเมาส์คลิกสำหรับคนที่ยังถนัดแบบนี้อยู่นะครับ เลือก เอ เอ็ม พี ก็ปรับ เอ เอ็ม พี Profile RAM ได้นะครับ Core Ratio Sync All Core ปรับคูณมา Overclock เท่าไหร่ แต่ว่าก็เรียกง่ายๆว่ามันก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันเป็น B นะครับ ไม่ใช่ แซด สองเจ็ดศูนย์ นะครับ มันก็จะตัวคูณปรับสูงสุดได้แค่เท่าค่ามาตรฐานของตัว ซี พี ยู คุณที่ให้มาเท่านั้นเองนะครับ Ratio ของ RAM อ่ามาดูอื่น Timing Timing ยังคงปรับได้ละเอียดครบทุกจุดเช่นเดิม DigiPlus วี อาร์ เอ็ม ก็จะเป็นในส่วนของการปรับไฟต่างๆของพวก ซี พี ยู อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าในเมื่อคุณใช้บอร์ดตัว B เนี่ย คุณคงไม่ได้ใช้ ซี พี ยู ที่มันเป็นลงท้ายด้วยตัว K เพราะฉะนั้นการ overclock อะไรต่างๆ มันก็เรียกได้ว่าคงไม่ต้องจะทำกันเท่าไหร่นะครับ พวกนี้ปล่อย default ไว้ดีที่สุดนะฮะ power management ตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นฟีเจอร์ของ Intel นั่นแหละฮะว่าเปิดปิด Turbo Mode ยังไงหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่ก็ default ไว้ทั้งหมดจะดีกว่า ดี แรม Voltage นะฮะ ที่มันเด้งขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดสามห้าสาม ตรงนี้เพราะว่าเมื่อกี้ผมกดไปที่ เอ็ม พี Profile นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ทำการ tweak ตัวเองไปให้ค่า voltage ที่เหมาะสมที่สุดนั่นเอง ก็จริงๆแล้วปรับได้เยอะพอสมควรนะ แต่จริงๆเป็น B Series พวกนี้ก็คงจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเล่นกันเท่าไหร่ ส่วนใหญ่คุณก็แค่ไว้เปิดปิดฟังก์ชันอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ มาดูหน้ามอนิเตอร์บ้างว่าอุณหภูมิเนี่ยมันสามารถดูตรงไหนได้บ้างนะครับ มี external sensor สามารถต่อได้เช่นกันนะครับ หรือว่าจะต่อ extension fan card ออกมาก็ได้นะฮะตรงนี้ มีเซนเซอร์มาให้ทั้งหมดนะครับ Q-Fan อันนี้จะเหมือนกับหน้าเมื่อกี้ แต่ว่าการปรับมันก็จะเป็นเมนูอีกแบบเท่านั้นเองนะฮะ หน้าบูทก็มาตรฐานนะครับ เหมือนบอร์ดทั่วไป ถือว่าใช้งานง่ายนะครับ แต่มองว่าเป็นบอร์ด บี สองห้าศูนย์ ก็คงไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาปรับอะไรนะครับ ค่า default คงใช้ได้มากที่สุดละราคาของตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าถามว่ามันแพงไหม มันก็ถือว่าราคาสูงสำหรับ Series B นะครับ แต่อย่าลืมว่าในเมื่อมันเป็นเจนของ Intel สองร้อย เนี่ย ฟีเจอร์ต่างๆ ก็อย่าไปเทียบกับตัว บี หนึ่งห้าศูนย์ ของเจนที่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาก็จัดมาให้เต็มเหมือนกัน มองว่าอ่ะประมาณว่าคุณถ้าอยากซื้อ ซี พี ยู ไปไม่ต้องการ overclock ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัว K นะครับ คุณก็เอาตัวนี้ไปได้ เอ็ม ดอท ทู สอง ช่องได้ Aura อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมายนะครับ เอาเป็นว่าคุณประกอบคอมเล่นเกมโดยที่ไม่ต้องการ overclock สามารถใช้การ์ดจอที่ต่อ Crossfire ได้ตัวนี้ก็เป็นคำตอบให้คุณได้นะฮะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS ประเทศไทยนะครับ ที่จะส่งเมนบอร์ดตัวนี้มาให้ได้รีวิว ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ